เปิดละ
สวัสดีจ้าชาว Youtube ผู้หูทุกคน สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาและจ้า มื้อนี้สิพาให้พี่น้อง มาเฮ็ดเวียกพี่น้อง <laughs> สาวแหล่เนี่ยซื้อแนวว่ากันนกพี่น้องเพราะว่ามันมากินหมากสตรอเบอรี่เบิด จากสิได้ขายก็สิบ่ได้ขาย มันสิขาดทุน มื้อนี้มีมือกล้องพี่น้อง บ่ได้เอาจักรยานเซลฟี่มาดอกมื้อนี้ มีคนแหล่มาซอย คนแหล่หนึ่งคือแม่คนแหล่สองคือน้อง นี่พี่น้องตอนแรกนะสาวแหล่คิดว่ามันสิเป็นพลาสติกเนาะ มันหันบ่แม่นพลาสติก มันเป็นเป็นผ้าแล้วเวลาฝนตกจังซี่พี่น้อง เวลาฝนตก ฝนมันก็สิเข้าไปในผ้าสตรอเบอรี่ก็สิได้น้ำนำ แล้วก็เวลาแดดออกจังซี้ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาแดดออกสิต้นสตรอเบอรี่ที่มันน้อยๆนะ มันก็สิเร่งให้สตรอเบอรี่ใหญ่ขึ้นนำ ซึ่งสาวแหล่ไปซื้อมาสองรอบแล้วพี่น้องถ้าได้พออยู่ เมื่อย นกก็มักดีดีดอกบักสตรอเบอรี่นะให้กินเบิด ย่างกินไล่ก่อนสิมากินก็ให้ผู้ปลูกเนี่ยเก็บไปขายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยมากิน เดี๋ยวสาวแหล่สิพาไปขุดหลุมโอ้บ่แม่นขุดหลุมพี่น้อง ขุดดินถมอันนี้ถ้าสั่นลมพัดนะมันสิปลิวเบิด คันเฮามาปูมาปิดแล้วคัน เนี่ยพี่น้อง ปูท่านได้เบิดอยู่ เพราะว่าหยังติ เพราะว่า ทรัพย์เบิดเงินเงินเบิด <laughs> เบิดงบประมาณ ต้องถามมื้ออื่น มื้อนี้มีคนมาซอยอยู่พี่น้อง นางงาม มื้ออื่นสาวแหล่ค่อยสิไป ซื้อใหม่ เพราะว่ามื้ออื่นสาวแหล่บ่ได้เสียเงินซื้อดอก สาวแหล่ บอกมักซิดาแล้วเพิ่นสิซื้อให้ เนย
อะ
มาพี่
แป๊บนึง
เนยพี่น้อง บางคนอาจจะ เห็นสาวแหล่ใส่ชุดนี่ ก็สิว่าอ้าว สาวแหล่หน้าบ่อาบบ่เหรอ ชุดนี่ใส่อันนั้นออกไปซื้อของมื้อเช้านี่ ตอนเฮ็ดเวียกคือใส่ชุดนี่อีก บ่แม่นเฮ็ดดราม่าลงอันคลิปวิดีโอซื่อๆบ่บ่แม่นพี่น้อง สาวแหล่อยากสิบอกว่า สุด เที่ยว สุดเอาบุญ สุดเฮ็ดงาน สุดเดียวกันพี่น้อง <laughs> มีคนซอยพี่น้อง เขากำลังเอาขี้หิน มาถม
แต่มันจะอันปิว
มาถมแบบนี้ เพราะว่าบ่ถมบ่ได้พี่น้องคันบ่ถมน่ะเวลาลมพัดน่ะโอ้กูละ ได้นำไปเอาอยู่ปลาย ต้นพุ่นนะ จักต้นอีหยังบุ บ่จักฮอดชื่อต้นมัน อะ อะเถอะเอา อาสาแหละสิพาที่พี่น้องมาขุดลงพี่ ได้บักจกไหมล่ะพี่น้อง แม่นบักจกอันนั้น น้อยท่อไม้จิ้มแขวนี่เด้ อันนั้นบักจกท่อไม้จิ้มแขวนะใช้งานบ่ได้แล้ว ขุดดินจังซี่คิดฮอดบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นคันแท่นาจังซี้ บักจกก็โอ้ แต่ว่าก็ไคกว่าอันเก่าอยู่ดอกว่าพี่น้องเอ้ย สุดเที่ยวสุดเฮ็ดงาน สุดเอาบุญคือสุดเดียวกัน ปูตั้งแต่มื้อเช้านี่ทันได้แล้วอยู่ มื้ออื่นสิได้ปูไหมมื้ออื่นสาวแหลกก็สิได้ไปซื้อมาใหม่ซื้อผ้าแบบนี้มาใหม่ บัดที่นี่บ่ย้านแล้วนกให้ฮอดอีกามาโลดเนาะพี่น้องเนาะ ปาดให้พี่น้อง ตอนนี้กะ สองทุ่มกว่าแล้ว สองทุ่มกว่าได้นี่บ่แม่นสองโมงเช้าเด้พี่น้องเอ้ย อยู่นอร์เวย์ แต่ว่าตะเวนมันทันได้ตกดินอยู่ มื้อนี้มีคนมาซอยถือกล้องให้ใครก็สุเทียอยู่สุสุเทียเทิงถอนหญ้าเทิงถือกล้อง ว่านปุ๋ยก็ใส่จักรยานเอามาตั้งกล้องเอาผ้าแบบนี้ตอนแรกนะสาวแหล่ไปเห็นนะมันก็อยู่ในถุงพลาสติกห่อเนาะสาวแหล่ก็บ่รู้ว่ามันเป็นผ้าแบบนี้เวลาฝนตกจังซี้สาวแหล่ก็บ่รู้ว่าฝนมันสิลงไปฮอดเป็นต้นสตรอเบอรี่ได้เพราะว่าสาวแหล่บ่รู้ว่ามันเป็นรูแบบนี้คันรู้ว่าเป็นรูแบบนี้ซื้อมาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยจังซี้แล้วก็เอิ้นว่าลาว <laughs> ลาวแท้สิสามทุ่มแล้วเวียกทันได้แล้วอยู่ใครอยู่ดอกป้อนข้าวป้อนน้ำเสร็จแล้วพี่น้องหญ้าว่าซั่นโอ้ฮอกเป็นตาหน่ายหญ้าก็ได้ในเมื่อเราปลูกแล้วเนาะเราลงทุนไปแล้วเราก็ต้องเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อเราสิได้ผลผลิตที่ดีปลูกแล้วมันเริ่มเป็นหมากสุกแล้วก็ต้องหาแนวมาคลุมหาแนวมาปิดกันนกคันแม่นบ้านเราก็สิบ่ยากเด้อพี่น้องเนาะมีฟางอยู่เอาฟางมาเฮ็ดเป็นหุ่นไล่กาเอาบ่ต้องเสียเงินซื้อผ้านี่เฮ็ดข้างๆเพิ่นมาส่องเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิว่าสาวแหล่บ้าอีกแล้วเฮ็ดงานไปแล้วก็เว้าไปเฮ็ดงานหลายบ่แม่นบ้าแล้วบ่สาวแหล่นี่เพิ่นได้สิว่าเนาะ บักจกก็ได้สะอ่อนนี่ ที่จริงมันบ่แม่นบักจกดอกพี่น้อง อันนี้มันเป็นแนวเดิน ขุดมัน เป็นแนวขุดมันขึ้นสาวแหล่บ่มีแนวอั่นขุดดินมาถมผ้านี่สาวแหล่ก็เลยเอานี่ มาเฮ็ดเป็นบักจกซะ คิดฮอดทางบ้านเฮาเด้เนาะขุดดินขุดเดินจั่งซี้ คิดฮอดตอนปั้นคันแทนาเด้เนาะ หาเก็บก้อนหินก่อนพี่น้อง เก็บก้อนหินมาถมกัน ตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีสามทุ่ม สาวแหล่ก็สิถมเฉพาะซุมนี้ มื้ออื่นเช้าสาวแหล่ค่อยสิไปถมซุมพุ่นให้มันแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้ว หินก็จังแม่นหลายนี่ เจาะน้ำหัวน้ำอิหยังอยู่ก็ได้ ก่อนจบคลิปนี้ สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สาวแหล่นี่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่จะได้มีชีวิตสู่ในต่างแดนต่อไปสวัสดีจ้า